ที่นี่ก็คือออฟฟิศกับครัวกลางของ The Volcano เนาะ ทั้งแปดสาขาทั้งหมดนะครับข้างบนชั้นสองเป็นออฟฟิศข้างล่างเป็นครัวกลางที่ทำขนม
ค่ะ
แล้วก็แจกจ่ายไปตามสาขาต่างๆทั่วเชียงใหม่
ค่ะ
ก็มีห้าสาขาในเชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็ยังมีสาขาแฟรนไชส์เนาะที่มาเลเซียปีนังมาเลเซีย ที่เป็นแฟรนไชส์นะครับก็เป็นสาขาที่หกนะครับ
อ๋อ
นอกจากนั้นนอกจาก Volcano แล้วเนี่ยเรายังมีสองแบรนด์เรามีโซฟุโตะครีมด้วย
อ่าอันนี้ไม่เคยไม่เคยเคยได้ยินค่ะ
อ่า โซฟุโตะครีมก็เป็นร้าน คากิโกรินะครับร้านน้ำแข็งใสสไตล์ญี่ปุ่นเป็นร้านขนมญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็เป็นพวกแพนเค้กพวกไดฟูกุคือขนมสไตล์ญี่ปุ่นทั้งหมด โซฟุโตะเนี่ย สาขาจะไม่ได้เยอะแต่จริงๆแล้วได้รางวัลเยอะนะ ได้รางวัล User Choice ที่เป็นร้านไอศครีมอันดับหนึ่ง สี่ปีติดละ ซึ่งกระจกมันเยอะเพราะว่าเราออกแบบเราอยากจะให้มันดูโปร่งๆสว่างๆแต่พอกระจกมันเยอะแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมามันคือความร้อนที่เข้ามาเยอะ แล้วก็บางห้องอ่ะมันสว่างมากเกินโดยเฉพาะห้องที่แบบ อยู่ทางทิศตะวันตกเนี่ยช่วงบ่ายๆมันร้อนมากจนต้องปิดม่านเนาะพอปิดม่านก็ทึบอีกทำให้แบบห้องมันดูแคบมันดูอึดอัดเนาะเราก็เลยต้องหาฟิล์มที่มันมาติดหนึ่งลดความร้อน
ค่ะ
ลดความร้อนลงประหยัดแอร์ด้วย เนาะแล้วก็ไม่อยากปิดม่านอยากเปิดม่านไว้
ค่ะ ค่ะมีการตัดสินใจเลือกสียังไงบ้างเนี่ยค่ะ
คือก็ดูจากความสว่างเนาะว่าแสงแดดตอนเช้าก็แดดมันไม่ได้แรงมากก็เลือกความความเข้มที่กลางๆก็พอละแต่พอข้างหลังเนี่ยที่มันโดนแดดตอนบ่ายแดดมันแรงมากก็เลยเลือกเข้มๆเลยละกัน
อ่ารู้สึกยังไงบ้างหรือมี feedback ยังไงบ้างที่ ได้ติดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ดีเลยครับไม่ต้องปิดม่านแล้วครับชัดเจน
<laughs> การ test ค่าป้องกันความร้อนให้ทางคุณก้องดูเนาะก็โอเคเนาะ
โอเคครับก็ชัดเจนว่าทุกตัวดีขึ้นหมดเลย กันความร้อนได้เกือบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อ่ะคุณก้องรู้จัก Himaxx ได้ยังไงคะ
เจอในเพจแล้วพอเห็นในเพจอ๋อ ไปติดบ้านคุณหมอแล้วโอเคคุณหมอก็ยังใช้เลยเนาะดูน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ตอนนี้คุณก้องก็มีแผนติดเพิ่มเติมในส่วนของ
ครัวกลางข้างล่างที่เป็นที่ทำขนมเหมือนกันแล้วก็อาจจะดูที่บ้านด้วย
ค่ะ มีโอกาสคุณก้องจะบอกต่อหรือว่าแนะนำผู้อื่นต่ออะไรไหมคะ
ใช่ใช่แน่นอน
โอเคงั้นขอบคุณคุณก้องมากๆเลยนะคะโอเค
ครับขอบคุณครับ